นายพิษณุเสนาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเรียกประชุมคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2560 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 14 มกราคม 2560 โดยได้กำหนดแนวทาง นอกจากเด็กๆที่เดินทางมาร่วมงานจะได้ความสนุกสนาน ความรื่นเริงแล้ว การสร้างแรงบันดาลใจ การจุดประกายในการประกอบอาชีพเมื่อเรียนจบ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร คือเป้าหมายหลักของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ยกตัวอย่างเมื่อครั้งยังเป็นนายอำเภอในถิ่นทุรกันดารว่าเด็กๆในถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลความเจริญ ชีวิตในวัยเด็กเห็นแค่ครูกับตชด.เด็กๆเหล่านั้นก็ฝันไว้ว่าอยากเป็นครูกับตชด.เท่านั้น ด้วยเหตุนี้การจัดงานในปีนี้จึงอยากจุดประกาย สร้างแรงบันดาลใจด้วยการนำข้าราชการ เจ้าหน้าที่บุคลากรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ที่ประกอบสัมมาอาชีพ มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ชี้ทางสว่าง จุดประกายความคิด ให้แก่เด็กๆได้รู้ว่าโตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไร สำหรับมติที่ประชุมเบื้องต้นได้กำหนดสถานที่จัดงานวันเด็กประจำปี 2560 ไว้ที่บริเวณสนามกีฬาจังหวัดพิจิตร โดยอบจ.พิจิตรจะให้ความอนุเคราะห์ด้านการจัดเวที การเตรียมเต็นท์ โต๊ะ เก้าอี้ เตรียมสถานที่ในการจัดงานทั้งหมด ซึ่งจะมีหน่วยงานทั้งจากส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนภาคเอกชน จะได้นำของเล่น ขนม นมเนย มาร่วมกิจกรรมตอบปัญหาให้เด็กๆได้เล่นเกมชิงรางวัลเหมือนปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรจะได้ประสานกับมณฑลทหารบกที่ 36 เพื่อขอความอนุเคราะห์ในการนำรถถัง เครื่องบิน ยุทโธปกรณ์ต่างๆ มาจัดแสดงให้เด็กๆได้ตื่นตาตื่นใจ อีกทั้งจะได้ประสานเครื่องไม้เครื่องมือจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มาสาธิตเรื่องการระงับ ยับยั้ง ป้องกันภัย ให้เด็กๆได้รับชมอีกด้วย นอกจากนี้ยังจะมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่จะสร้างความสนุกสนานความบันเทิงแก่เด็กๆ ให้สมกับการรอคอยของเด็กๆที่กว่า 1 ปีจะเวียนมาถึงค่ะ